ปลูกแหน่จะขวดน่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเบิร์ดสู่ขู่สู่คนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคันคาย ชาแนล ครับผม
ช่วยกันอ้วน ยังอยู่
ยิน
เดี๋ยวพ่อมันเลยพ่อบอก
มาทางนี้
แต่กูยิ้มบ้างหลายๆคนเลย
สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าครับผมมื้อนี้
เบียนก็เห็นแล้วยิกเถอะ
ของขอคอยตัวนั้น
มีแต่คนหมานครับ ก็เลยซื้อเนื้อมาต้ม มาลาบ มาก้อย นี่ครับ ไอ้หนุ่มขอนแก่นกำลังฟัก
อหย่างแฮก็
เนื้อต้มอยู่ครับมื้อนี้จะมีเมนูต้มกับก้อยครับผม กับลาบเนื้อครับ
เนี่ยแล้วแก่น
เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับผม เนี่ยต้มน้ำใส่ทุกอย่างแล้วครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดสิเอาเนื้อต้มลงแล้วครับ พี่น้อง
ว้า
ทวนนะโอ้ยสดน้ำโกโก้แล้วครับมื้อนี้มื้อนี้หมานครับหมานอยู่สองคน คนอื่นบ่หมานน้ำดอก
เลยกันแม่
ก็เลยพ่อได้มีแนวกินแนวอยู่แนวอยากครับผม เนื้อต้มก็ลงแล้วลงหม้อแล้วครับเรื่องเนื้อลาบบัดนี้
บอกเลยค่ะ
ลาบบัดนี้ก็สิเป็นไอ้หนุ่มขอนแก่นคือเก่าละเป็นผู้เฮ็ดพุ่นน่ะผู้ผู้เพิ่นรูปหล่อเฮ็ดได้หยังกินก็แซ่บ
ที่ไหน
กำลังแต่งเนื้ออยู่ครับ
นั่งว่าไฟ
แต่งแล้วก็สิฟักลาบ เนื้อสดๆครับผม
เด้อ
ต้มกำลังเดือดครับพี่น้อง
กูก็จะทายนำ
โอ้ยคักขนาด
เมนูเดียว
เบิ่งบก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 อยู่ แต่ว่าจักสิเปื่อยย่ำไหนดอกเด้อนี่ อาจสิยำคล้ายๆว่ายำหนังกระติกล่ะครับ มีมีจุน้ำครับนี่จุเนื้อสดๆตับหวานๆครับผมนี่ครับ
ไม่แอบนานไม่ได้เห็นสิ
มันต้องให้เฮ็ดให้ครบสูตรครับผมเนี่ย
ไม่ได้เห็นแล้วลงแล้วยกแล้วไอ้มันล่ะ
โอ้ น้ำลายไหลครับผมทางพี่ก็เริ่มฟักแล้วครับ
แล้วเห็นก็ไม่ดีกว่า
เออฝีมือไอ้หนุ่มขอนแก่นคือเก่าพี่น้อง
ทั้งยังไงเราก็ทำใจ เลือดจมเลือดอ่ะเอาเลือด
ลงเลือดครับผมบาดนี่มักไว้ให้มันเข้าเนื้อโอ้ยคักขนาด แดงจึงครึ่งบัดนี้มามามาครับ กับข้าวแลงมื้อนี้บอกย่างคักเลยครับ
เรื่องเลยลูก
ได้เวลาแล้วครับ หิวข้าวแล้ว
ผู้สาวข่อยมีแต่คนงาม
ปรุงลาบกันครับผม
ลองสอนที่เขา
สองซอนคือเกาผงชูรส
ใช้ลูกเขาแก่กับมัน
ผงนัว
ตะกี้
พริก
ก็เป็นหนุ่ม
แปลกโยนนะแต่งานอยู่กับ
โอ้ย
อันนี้มาหาเจ้า
ว่าเขา
ข้าวคั่ว
ไม่ไว้หรือเนี่ยเขาโผล่
ใส่หลายๆแซ่บหอม
โตสิหรอก
เขาโผล่
นั่นละ
โผล่แล้วงาม
เอา
น้ำปลาไตจวด
เอาว่าหั่น
โอ้ยกูจะมากินแบบนี้
<laughs> ใส่ไปลงเลยน้ำปลา
เกินหอดหมูนะเกินหอดหมู
แต่ว่าได้กินหยังน้ำกันหรอก
เอ อ
เกินหอดหมู
คักคักคักพี่น้อง
น้องพรบ่
สอนให้เบิดแล้วล่ะให้มันปรุงให้แซ่บ
สิทธิ์แนวขมขมลงครับผมบัดนี้ ปาดเถอะ
อ๋อ
อย่าขมหลายเด้อหัวหน้า กินน้ำบ่ได้
พร้อมบ่นะ
ดีแล้วยังบ่เปลี่ยน
ต้นหอมผักซี่ครับลงปาดเถอะ
โอ้ใส่ต้มน้ำ
เอาไว้ใส่ต้มน้ำเด้อ
อ๋อ
เบิดแบบนี้ใส่น้ำมัน
โคเล่ครับบาทนี่
ให้ยายไปซิมบ่ได้
ปาดเถอะ
นี่ใส่ดอกกินเบียร์เหรอมือสีเข้มแล้ว
เฮ้ยแดงจึงครึ่งพี่น้อง ตาแซ่บบ่บาทนี่
บ่เลี้ยว ลาบขมบ่ได้ใส่
ลาบผมมาใส่
พวดนะ คักคักคักพี่น้อง มามาครับแสบๆน้ำกันครับผมบาทนี่ ลงเครื่องเบิดไปนี่
เบิดแล้วครับ
เบิดแล้วโอเค ซิม บาทนี่ซิมก่อนพี่น้องหนุ่มขอนแก่นคือเก่าแล้วเป็นผู้ซิมล่ะเพิ่นเป็นผู้คน มาเออ จังไหนหัวหน้าเออยกยกโป้ให้ครับ อืม ต้มเฮาก็ได้ที่แล้วครับ บาทนี่ สิได้พากันกินข้าวกินน้ำเด้อครับบาทนี่ มาครับผมแซ่บๆน้ำกันครับ เรียบร้อยแล้วครับทุกอย่าง ต้ม ลาบเนื้อ
อยู่นั่น
อันนี้ปักดินฟ้าย่างครับผม
กินน้ำกันเลยละฉันจะไปกินใส่
มาครับแซ่บๆน้ำกันสำหรับคลิปนี้ก็พอสำนี้เนาะครับกินข้าวก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและอย่าลืมครับกดติดตามให้ผมนำคันค่าย ชาแนลและทีมงานสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับผม